จะเกิดอะไรขึ้น เมื่องานเฝ้าบ้านที่แสนธรรมดาได้กลายเป็นฝันร้ายในโลกแห่งความเป็นจริง เพราะภารกิจเฝ้าบ้านในครั้งนี้ ได้มีแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับเจตนาลึกลับอันน่าขนลุก จนนำไปสู่เหตุการณ์สุดระทึกขวัญที่ไม่มีใครคาดคิด พบกับเรื่องราวฝันร้ายแห่งโลกความเป็นจริงอีกครั้งได้ใน Fears to Fathom Episode 3 ตอน Carson House ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวใน episode ที่ 3 นี้ หากใครที่ยังไม่ได้รับชม episode 1 และ 2 สามารถกดดูย้อนหลังได้ที่ลิงก์ใน description ด้านล่างเลยครับ เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นวันที่ 24 กันยายน เมื่อ 10 ปีก่อน Noah เด็กหนุ่มวัย 18 ปี ผู้ที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ฝันร้ายในคืนนั้น โดยพ่อของเขาเคยเป็นนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ และมักจะมีความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกค้าเป็นประจำ จนกระทั่งวันหนึ่งพ่อของ Noah ได้มอบหมายงานเล็กๆ ให้เขาทำในช่วงสุดสัปดาห์ งานนั้นคือการช่วยเฝ้าบ้านให้กับลูกค้าเก่าของพ่อ ที่ต้องเดินทางออกนอกเมืองเป็นเวลา 2-3 วันซึ่งงานนี้จำเป็นต้องอาศัยคนที่ไว้ใจได้มาช่วยดูแลในช่วงที่เจ้าของไม่อยู่บ้าน โดยผู้ว่าจ้างรายนี้คือผู้บริหารระดับสูงของบริษัทสื่อท้องถิ่นแห่งหนึ่ง เขาได้ว่าจ้าง Noah โดยจำนวนเงิน 100 ดอลลาร์ หรือประมาณ 3,250 บาท Noah จึงตกลงรับงานนี้ เพราะช่วงสุดสัปดาห์นั้น เขาเองก็ไม่ได้มี plan ที่จะทำอะไรเป็นพิเศษ และคิดว่าจะใช้ช่วงเวลานั้นทำการบ้านให้เสร็จไปในตัวด้วย ซึ่งงานนี้จึงกลายเป็นแหล่งหารายได้ค่าขนมของเขาไปโดยปริยาย เรื่องราวเริ่มต้นณร้านซักผ้าแห่งหนึ่ง เขาตื่นขึ้นมาพร้อมกับพายุฝนที่โหมกระหน่ำที่ด้านในสุดของร้าน จะพบกับประตูทางลงปริศนา ซึ่งตรงดิ่งลงไปที่ชั้นใต้ดิน เมื่อเขาเดินเข้าไปที่ด้านใน จะพบกับสถานที่สุดพิศวง ซึ่งดูเหมือนร้านซักผ้าอีกชั้นหนึ่ง แต่กลับมีบรรยากาศเหมือนอยู่ในโลกแห่งความฝัน โดยทางเดินที่ทอดยาวออกไปอย่างไร้ที่สิ้นสุด ราวกับความฝันที่ไม่เคยเกิดขึ้นจริง เขาได้ตัดสินใจเดินตรงไปเรื่อยๆ จนได้พบกับบุรุษลึกลับที่พูดจาด้วยถ้อยคำแปลกประหลาด ราวกับหลุดมาจากอีกโลกหนึ่ง น้ำยาฟอกขาว อะไรนะครับ นายเอามันไปวางไว้ที่ไหน ที่นี่คือที่ไหนเนี่ย น้ำยาฟอกขาวอยู่ที่ไหน ฉันต้องการน้ำยาฟอกขาว ที่นี่มันที่ไหนกันแน่เนี่ย แล้วคุณน้าเป็นใครครับ ฉันบอกว่าฉันอยากได้น้ำยาฟอกขาวไง โนอา โนอา หมดเวลางีบแล้ว เรามาถึงแล้ว แกบอกกับฉันแล้วนะว่าแกจะทำงานนี้นะตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วโนอา ตื่นได้แล้วโนอา สิ่งที่เกิดขึ้นในร้านซักผ้าแห่งนี้ ดูเหมือนจะเป็นเพียงความฝันที่เกิดจากจิตใต้สำนึกของโนอา ซึ่งอาจจะมีนัยยะบางอย่างแฝงอยู่ แกคิดว่าแกทำไหวแน่นะนี่ผมเผลอหลับไปนานแค่ไหนแล้วเนี่ยช่างมันเถอะนะว่าไงแกจะทำหรือไม่ทำทำสิพ่อลอยโทรมาบอกพ่อแล้วนะว่ากุญแจบ้านเขาอยู่ในก้อนหินหลังบ้านนั่นแล้วก็อย่างที่ฉันบอกแกว่าให้ล็อกประตูทุกครั้งแล้วก็อย่าเปิดให้ใครเข้ามาเด็ดขาดผมได้ยินแล้วพ่อพ่อพูดกับผมไปแล้วไงดีงั้นก็รีบไสตูดของแกไปทำงานของแกซะพ่อรู้ใช่ไหมว่างานเนี้ยผมทำเพราะหาค่าขนมน่ะโนอาได้ลงมาจากรถพร้อมกับสมุดการบ้านจากนั้นเขาได้เดินไปหยิบกุญแจที่บริเวณหลังบ้านและเขาจะได้พบกับสุนัขตัวหนึ่งที่เป็นของเจ้าของบ้านหลังนี้ที่ด้านในของบ้านมีขนาดกว้างขวางและมีห้องกระจายอยู่ทั่วชั้นซึ่งบ้านหลังนี้มีทั้งหมด2ชั้นและมีชั้นใต้ดินอยู่ที่ด้านล่างบริเวณชั้นหนึ่งเขาจะพบกับห้องที่ดูคล้ายกับสตูดิโอขนาดย่อมๆพร้อมอุปกรณ์ถ่ายทอดสดอย่างครบครันจากสิ่งที่เห็นสามารถยืนยันได้ว่าเจ้าของบ้านหลังนี้น่าจะทำงานอยู่ในแวดวงสื่อตามที่เคยได้ยินมา ไม่นานนักเขาจะได้รับข้อความจากเบอร์ปริศนาซึ่งแท้ที่จริงแล้วเป็นเบอร์จากลอยคาสันที่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ส่วนวอลเตอร์ในข้อความที่ปรากฏก็คือชื่อของพ่อโนอานั่นเอง ในตอนนี้เราจะทราบชื่อของสุนัขที่มีชื่อว่าซีกโดยลอยจะฝากให้เราช่วยดูแลสุนัขของเขาซึ่งมันกำลังอยู่ในอาการป่วยพร้อมกับฝากโนอาให้ลงไปเอาอาหารสุนัขที่ชั้นใต้ดินแต่ที่ข้างล่างชั้นใต้ดินนั้นมืดมากเขาจำเป็นต้องใช้ไฟฉายในการลงไปหาของที่ด้านล่างโดยไฟฉายนั้นจะถูกเก็บเอาไว้ในห้องเก็บของบนชั้นที่2ของบ้านเมื่อได้ไฟฉายแล้วเขาจะลงไปหยิบอาหารสุนัขและได้ให้อาหารเจ้าซีกจนเสร็จ จากนั้นลอยจะส่งข้อความมาบอกว่าคอมพิวเตอร์ของเขามีอาการผิดปกติทำให้ระบบความปลอดภัยต่างๆภายในบ้านได้รับผลกระทบไปด้วยและดูเหมือนว่าโนอานั้นจะเป็นเนิร์ดในเรื่องของคอมพิวเตอร์เขาจึงได้รับมอบหมายให้ซ่อมระบบคอมพิวเตอร์หลังจากนั้นภายในห้องทำงานของลอยดูเหมือนจะเป็นห้องที่มีเซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่คาดว่าน่าจะใช้สำหรับถ่ายทอดสดรายการทีวีของเขาโดยใช้งานร่วมกับสตูดิโอด้านล่างของบ้านภายในคอมพิวเตอร์จะต้องใส่รหัสที่ลอยได้ให้เอาไว้คือเอลคาสัน5387จากนั้นเขาจะทำการสแกนและกำจัดไวรัสจนกลับมาใช้งานได้ปกติ ซึ่งหลังจากนี้เราจะสามารถเข้าถึงระบบรักษาความปลอดภัยของบ้านได้โดยจะมีกล้องวงจรปิดที่ติดตั้งอยู่ทั่วตัวบ้านและสามารถเปิดใช้โหมด Night Vision ได้โนอาจะแจ้งกับรอยว่าเขานั้นได้พบกับไวรัสโทรจันและให้ระวังการดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ต่างๆลงบนคอมพิวเตอร์ซึ่งดูเหมือนว่าจะเป็นฝีมือของลูกชายของลอยคาสันเองและเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เขาได้ทิปค่าขนมเพิ่มเติม ในอีกด้านของกล่องข้อความเราจะได้รู้จักกับเอเวอรีนคูเปอร์ซึ่งเธอก็คือแฟนสาวของโนอาคนปัจจุบันในช่วงเวลานั้นในข้อความช่วงต้นจะพบกับข้อมูลเรื่องราวของการตามรังควานจากแฟนเก่าของโนอาเธอมีชื่อว่าคาร่าและดูเหมือนว่าพ่อของโนอาจะชอบคาร่าและสนิทกับเธอเป็นพิเศษซึ่งการเลิกลาของเขาและคาร่านั้นทำให้พ่อของโนอารู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากจากนั้นในข้อความล่าสุดเอเวอรีนได้ส่งข้อความชวนให้เขาเปิดทีวีดูรายการเจฟฟรีย์ซึ่งเป็นรายการโปรดของทั้งคู่โนอาได้ลงไปที่ห้องรับแขกเพื่อดูรายการทีวีดังกล่าวตามที่เธอบอกซึ่งรายการที่พวกเขาดูนั้นก็ดูแอบสแต็กปนหลอนไม่ใช่น้อย
On a stove. Listen to the sizzle. Like a baby suckling upon a mother's bosom. Oh, lucky baby. We dip the cardboard into the milk.
ลอยจะได้มอบหมายงานให้กับโนอาอีกครั้งซึ่งก็คือการไปซื้อของเข้าบ้านให้เขาที่ร้านสะดวกซื้อซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของเขามากนักแต่ทว่าเอเวอรีนก็ไม่อยากให้โนอาไปสักเท่าไหร่รอยจะบอกให้เขาขึ้นไปหยิบเงินสดที่ลิ้นชักโต๊ะข้างเตียงที่ห้องนอนของเขาจากนั้นเขาก็มุ่งตรงไปที่ร้านสะดวกซื้อด้วยจักรยานของอเล็กซ์ที่จอดอยู่ข้างๆโรงรถก่อนที่จะมืดค่ำไปมากกว่านี้ซึ่งอเล็กซ์ก็คือลูกชายของลอยคาสันนั่นเอง เวลา 3:22 น.โนอาได้มาถึงที่ร้านสะดวกซื้อเขาจะพบกับหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังออกมาจากร้านสะดวกซื้อเธอขับรถออกมาด้วยความฉุนเฉียวและเกือบชนโนอา จากนั้นเขาได้เข้าไปซื้อของตามที่ได้รับมอบหมายซึ่งรายการของที่เขาจะต้องซื้อจะประกอบไปด้วย ranch หรือน้ำสลัด dressing ชนิดหนึ่งแยมสตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตสำหรับทาขนมปังนมและไข่ ถั่วลันเตาน้ำผึ้งและข้าวยี่ห้ออังเคิลโทนี่ และสุดท้ายคือ ketchup หรือซอสมะเขือเทศหลังจากที่เขาซื้อของจนเสร็จเขาจะได้พบกับเพื่อนที่โรงเรียนของเขาโดยบังเอิญโอ้โห ตายยากจริงๆเลยนะหมอนี่เนี่ยเทอร์เนอร์แอนดี้เฮ้ยพวกเมื่อกี้แม่ยอดยาหยีของนายเพิ่งจะออกไปเมื่อตะกี้นี่เองว่ะเอเวอรีนมาที่นี่เหรอ เธอชื่อว่าอะไรกันนะยายนั่นน่ะใช่คาร่าหรือเปล่านะว้าวว้าวฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าพวกเขาไม่ได้กินแซบกันแล้วนะโอ้ใช่ใช่ฉันลืมไปสนิทเลยแฮะหมอนั่นสับรางไปหายายเอเวอรีนนั่นแล้วนี่นาไม่อยากจะรู้ว่าไปแอบแซบกันตอนไหนวะไม่ต้องไปฟังเขาหรอกเมื่อกี้เธอซื้อเบียร์ไปเยอะเลยล่ะ ฉันคิดว่าเธอน่าจะมีปาร์ตี้หรืออะไรสักอย่างนึงแหละนายรู้เรื่องนี้บ้างไหมอะโนอาหลอนแม่งหน้าแก่ชิบเป๋งเลยวะตอนหน้าสดน่ะรู้จักเปล่าวะพลังสาวใหญ่นะ แบบว่าคือลือคือลือน่ะทุเรศว่าเธอเนอร์ฉันว่าเธอแค่แต่งหน้าสไตล์หยองหยองน่ะพลังสาวใหญ่แบบหยองหยองว่ะเมื่อไหร่พวกเองจะโตกันสักทีวะว่าแต่นายมาทำอะไรเหรอโนอาไม่มีอะไรหรอกมากับเราสิเรากำลังจะไปดูคนเล็กหมัดเทวดากันน่ะไม่ละฉันขอผ่านฉันต้องไปเฝ้าบ้านให้คุณคาสันน่ะนายหมายถึงบ้านไอ้อเล็กซ์ไอ้เด็กเพี้ยนนั่นน่ะเหรอหมอนั่นมันเป็นเพื่อนกับน้องสาวฉันเองล่ะได้ยินว่าตั้งแต่พ่อกับแม่มันเลิกกันมันก็ทำตัวเพี้ยนๆไปเลยว่ะเราจะสัมผัสได้ว่าโนอานั้นไม่ค่อยชอบขี้หน้าของเทอร์เนอร์เท่าไหร่นักและจากบทสนทนาจะทราบว่าแฟนเก่าของโนอาเพิ่งจะออกจากร้านพร้อมกับเบียร์เมื่อไม่นานมานี้เองซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นหญิงสาวที่เราได้เห็นในตอนแรกทว่าหลังจากนี้ไปจะเริ่มมีเหตุการณ์ผิดปกติเกิดขึ้นภายในบ้าน เวลา 3:46 น.เขาได้มาถึงบ้านและวางของที่ซื้อมาเอาไว้ในครัวซึ่งอยากให้คุณผู้ชมจดจำจำนวนมีด3เล่มบนโต๊ะในห้องครัวนี้เอาไว้ให้ดีนะครับ ไม่นานนักเขาจะขึ้นไปเตรียมตัวทำการบ้านของเขาที่ห้องทำงานชั้น2แต่ในระหว่างนั้นเองแอนดี้ได้ส่งข้อความมาหาเขาพร้อมกับบอกให้โนอารีบค้นหาเรื่องการหย่าร้างของลอยคาสันในอินเทอร์เน็ตทันที และสิ่งที่เขาได้พบคือข่าวการถูกขู่ฆ่าของลอยคาสันจากแฟนคลับของอดีตภรรยาของเขาเธอมีชื่อว่าอาลิซาบลาวคาสันเธอเป็นอดีตนักแสดงหญิงชื่อดังในวงการบันเทิงและทั้งสองได้มีลูกชายด้วยกันที่ชื่อว่าอเล็กซ์คาสันแหล่งข่าวระบุว่าการหย่าร้างนี้เกิดจากข่าวลือเรื่องอื้อฉาวเกี่ยวกับการประพฤติผิดคบชู้ของลอยคาสันส่งผลให้แฟนคลับของอาลิซาโกรธและส่งคำขู่คุกคามมายังที่บ้านของลอยเหตุการณ์นี้ชี้ให้เห็นว่าทำไมลอยคาสันถึงต้องการคนที่ไว้ใจได้มาดูแลบ้านไปจนถึงการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อป้องกันแฟนคลับของอดีตภรรยาที่ปองร้ายเขาและอาจบุกรุกเข้ามาในบ้านได้หลังจากนั้นโนอาจะเช็คกล้องวงจรปิดและพบกับชายส่งพิซซ่าปริศนาที่หน้าประตูบ้านแต่ทว่าเขาไม่ได้สั่งพิซซ่าเลยสักครั้งโดยความสงสัยเขาจึงเดินลงไปดูที่ประตูบ้าน นี่ใครครับพิซซ่าจากร้านพิซซ่าดีพอตครับผมยังไม่ได้สั่งเลยนะพี่พิซซ่าเปปเปอโรนี่ถาดกลางที่คุณสั่งยังไงล่ะครับผมว่าพี่ส่งผิดบ้านแล้วล่ะที่นี่ใช่บ้านเลขที่224บูรวาหรือเปล่าครับผม ใช่ครับ ออเดอร์ถูกสั่งโดย คุณรอยคาสันครับดูเหมือนว่าจะเป็นพิซซ่าที่ลอยได้สั่งมาให้เขา นี่ครับ คืออาจจะเป็นคำขอที่ดูแปลกๆหน่อยนะครับผมพอจะเข้าไปหลบฝนในบ้านคุณได้ไหมครับอาจจะดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ผมลืมเสื้อกันฝนไว้ที่ร้านนะครับคือที่นี่ไม่ใช่บ้านผมนะครับ แค่บอกว่าไม่ผมก็ไม่วุ่นวายแล้วล่ะครับงั้นก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับจากนั้นชายส่งพิซซ่าได้รีบวิ่งหลบฝนไปที่รถและขับรถออกไป โนอาจะไปนั่งกินพิซซ่าพร้อมกับดูทีวีไปด้วยที่ห้องรับแขกซึ่งพิซซ่านี้ได้ถูกสั่งโดยรอยคาสันจริงๆในระหว่างที่กินพิซซ่าเขาจะได้ยินเสียงคนเคาะประตูบ้าน นั่นใครน่ะ นี่ผมจะไม่ถามซ้ำแล้วนะผมถามว่าใครซึ่งด้านหลังประตูก็ไม่มีใครตอบกลับมาโนอาตัดสินใจขึ้นไปเช็คดูที่กล้องวงจรปิดและเขาจะพบกับวัตถุปริศนาวางอยู่ที่หน้าประตูบ้านและสิ่งที่น่าขนลุกไปกว่านั้นคือมีบุคคลลึกลับคนหนึ่งได้เดินไปที่บริเวณข้างบ้านจากนั้นเขาได้เดินไปเช็คที่ประตูหน้าบ้านอีกครั้งและพบกับช่อดอกไม้ปริศนา จู่ๆก็ได้มีข้อความปริศนาส่งมาหาเขาซึ่งได้ถามเขาว่าเป็นอย่างไรบ้างและเย็นนี้เธอกินข้าวกับอะไรซึ่งโนอาคิดว่าข้อความนี้น่าจะส่งมาผิดเบอร์และไม่ได้คิดอะไรกับเหตุการณ์นี้จากนั้นเขาได้ขึ้นไปทำการบ้านจนถึงเวลา 01:36 น.เวลา 01:36 น.ได้เกิดเหตุการณ์ไฟดับขึ้นทำให้เขาไม่สามารถทำการบ้านต่อได้แต่โชคยังดีที่คอมพิวเตอร์ของลอยมี UPS สำหรับสำรองไฟเอาไว้ในตอนนั้นเขาคิดว่าเป็นการเล่นแผลงๆของเทอร์เนอร์กับแอนดี้แน่ๆเพราะมีเพียงแค่2คนนั้นเท่านั้นที่รู้ว่าโนอาอยู่ในบ้านหลังนี้แต่ทว่าได้มีข้อความจากเบอร์ปริศนาส่งมาหาเขาอีกครั้งในข้อความได้มีการต่อว่าโนอาว่าเขานั้นไม่รู้จักโตและกล่าวหาว่าเขานั้นเป็นคนใจร้ายซึ่งนอกเหนือจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบความฮอตระหว่างเขากับชายที่มีชื่อว่าทอดอีกด้วยเขาได้ตัดสินใจเช็คกล้องวงจรปิดอีกครั้งและจะพบกับหญิงสาวปริศนาที่บริเวณหน้าบ้าน เขาได้ไปเช็คที่ตู้ไฟข้างบ้านและพบกับซีกที่กำลังเห่าบางสิ่งอยู่ตรงนั้น เขาได้เปิดระบบตู้ไฟให้กลับมาใช้งานได้ปกติ หมายความว่ามีใครบางคนสับคัทเอาท์เพื่อปิดไฟลง ซึ่งในตอนนั้นเขามั่นใจว่าเป็นฝีมือของเทอร์เนอร์อย่างแน่นอน เมื่อกลับเข้าไปในบ้าน เขาจะได้ยินเสียงบางอย่างในห้องสตูดิโอ และเมื่อเข้าไปที่ด้านในจะพบว่าอุปกรณ์ทำงานต่างๆในห้องสตูดิโอได้ล้มลงระเนระนาด เขาจึงรีบกลับไปทำการบ้านต่อให้เสร็จ ในระหว่างที่เขาทำการบ้านจะได้ยินเสียงคล้ายกับมีใครบางคนเปิดประตูและย่องเบาๆอยู่ที่ด้านล่าง ในกล้องวงจรปิดครั้งนี้จะพบว่าประตูในห้องสตูดิโอได้ถูกเปิดออก ต่อมาจะได้ยินเสียงย่องเบาๆอีกครั้ง แต่ทว่าครั้งนี้มีเสียงคล้ายกับมีใครบางคนหยิบมีดออกมาจากห้องครัว เมื่อเช็คในกล้องวงจรปิดเขาจะพบว่ามีใครบางคนได้ทำการเปิดเตาอบทิ้งเอาไว้ บริเวณหน้าต่างห้องครัวก็จะพบกับหญิงสาวปริศนาที่เดินผ่านบริเวณหลังบ้าน จากนั้นเขาจึงรีบลงไปปิดเตาอบทันที และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือมีดในห้องครัวได้หายไปจำนวนหนึ่งเล่ม ซึ่งครั้งนี้ได้มีขวดเบียร์ปริศนาวางอยู่ข้างๆ แต่ทว่าณตอนนั้นตัวของโนอายังคงปักใจเชื่อว่าเป็นฝีมือของเทอร์เนอร์ เขาจึงส่งข้อความไปหาแอนดี้ซึ่งเป็นคู่หูของเทอร์เนอร์เพื่อบอกให้เขาหยุดการกระทำนี้ลง แต่คำตอบที่น่าขนลุกก็ได้ปรากฏเมื่อแอนดี้บอกกับเขาว่าเทอร์เนอร์อยู่กับเขาที่บ้าน ในค่ำคืนนั้นเขารู้สึกหวาดระแวงเป็นอย่างมาก เขาจึงตัดสินใจดูกล้องวงจรปิดต่อไปเรื่อยๆทั้งคืน ทว่าครั้งนี้ประตูหลังบ้านได้ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ ทันใดนั้นเองเขาได้ยินเสียงใครบางคนเดินขึ้นไปที่ชั้นสองของบ้าน และภาพที่ปรากฏคือหญิงสาวปริศนาที่ถือมีดมาหนึ่งเล่ม เธอเดินไปยังห้องของลูกชายของคาสัน และทำท่าทีที่น่าขนลุก เธอได้เดินตรงมาที่ห้องของโนอา เขารู้สึกกลัวเป็นอย่างมาก และได้แต่นั่งจ้องเธออยู่ในกล้องวงจรปิดอยู่อย่างนั้น จนเธอได้มาหยุดที่ประตูห้องของเขา แต่โชคยังดีที่ประตูนั้นไม่สามารถใช้การได้ เนื่องจากมีตู้เซิร์ฟเวอร์ขนาดใหญ่ขวางทางอยู่ เธอขานเรียกชื่อเขาพร้อมกับเคาะประตูห้อง โนอา โนอา นายอยู่ในนั้นใช่ไหมฉันคิดถึงนายจังเลย ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับเรา เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะ นี่เธอเข้ามาที่นี่ได้ยังไงกันเนี่ย ฉันดีกับนายมาตลอดเลยนะโนอา แต่นายทำกับฉันเหมือนฉันไร้ค่า เธอควรไปหาหมอนะคาร่า จากบทสนทนาเมื่อครู่นี้ เราจะทราบว่าคนที่ stalker และบุกรุกเข้ามาในบ้าน ก็คืออดีตแฟนสาวของเขาที่มีชื่อว่าคาร่านั่นเอง ฉันรู้หมดทุกอย่าง ฉันรู้ว่าเธอทิ้งฉันเพื่อไปหาแม่นั่น อย่างน้อยเธอก็ไม่ได้ขี้ยาเหมือนเธอแต่ฉันรักนายนะโนอา เธอต้องออกไปเดี๋ยวนี้คาร่า เธอได้กรีดร้องให้โนอากลับมารักเธออีกครั้ง เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเอาเธอเข้าคุกได้นะคาร่า ก็ลองดูสิวะ กูจะฆ่าพวกมึงทั้งคู่เลย เขาได้ตัดสินใจย่องมาแอบที่ห้องซักรีดที่อยู่ตรงข้ามกับห้องทำงาน ถ้าฉันไม่ได้เธอ ก็ไม่มีใครได้เธอเหมือนกัน
Noah.
เธอได้เข้าไปที่ห้องทำงาน ซึ่งในจังหวะที่เธอนั้นไม่ทันสังเกตเขาได้รีบวิ่งออกมาจากห้องและออกไปจากบ้านทันที จากนั้นไม่นานพ่อของเขาก็ได้โทรแจ้งตำรวจแต่เมื่อตำรวจมาถึงเธอก็ได้หนีไปเสียแล้ว ซึ่งสาเหตุที่เขาเลิกกับคาร่านั้นเป็นเพราะเธอเริ่มเสพยาหนักและติดแอลกอฮอล์เป็นอย่างมากทำให้พฤติกรรมของเธอนั้นเปลี่ยนไปทางที่รุนแรงมากขึ้นเขาจึงตัดสินใจตัดขาดกับเธอและบอกให้เธอห้ามติดต่อเขาอีกทว่าเธอน่าจะมีอาการทางจิตจากการเสพยาจึงทำให้เธอตามรังควานโนอาไม่เลิกหลังจากที่ตำรวจพบตัวเธอเธอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาแต่ทว่าหลักฐานในกล้องวงจรปิดก็ได้มัดตัวเธอไว้อย่างชัดเจนซึ่งทำให้โนอารอดพ้นจากอันตรายในฝันร้ายแห่งโลกความเป็นจริงในครั้งนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชมหากใครชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วเจอกันใหม่ชาติหน้า